สวัสดีครับ ผมแกรนด์ วันนี้ผมก็จะมาทำการทดลองน้ำหลายชั้นนะฮะ ซึ่งจะเป็นการทดลองเกี่ยวกับของเหลวนะฮะ คือมันจะแยกชั้นกันเนาะ เป็นชั้นสีสวยๆนะฮะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะฮะ ก็จะมีน้ำผึ้ง น้ำเปล่า อันนี้ผสมสีผสมอาหารนะฮะ จะได้สวยขึ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำมัน และอันนี้ก็เป็นแอลกอฮอล์นะฮะ อาจจะใสๆนิดนึงนะฮะ ขั้นตอนแรกนะฮะ ก็คือเทน้ำผึ้งลงไปอย่าให้โดนขอบแก้วนะฮะ จากนั้นครับทำการใส่น้ำลงไปนะคะ แต่ผมจะทำไม่เหมือนน้ำผึ้งเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งมีความหนืดผมก็เลยกลัวจะเลอะขอบแก้วมากเนาะ มันจะไม่สวยเอาเนาะ คราวนี้นะฮะ มันไม่หนืดแล้วเนาะ เทเอียงเทลงไปฮะ เห็นไหมฮะ มันจะแยกชั้นกันนะฮะ ต่อไปก็ใส่น้ำมันลงไปนะฮะ อันนี้ นี่นะฮะ แยกเป็นอีกชั้นหนึ่งนะ สังเกตได้ง่ายๆเลยนะฮะ แล้วจากนั้นก็อันนี้คือแอลกอฮอล์นี่ต้องค่อยๆมากเลยนะคะ บอกเลยนะฮะ เพราะว่าถ้ามันทะลุชั้นน้ำมันไปได้นะคะ มันจะไปละลายกับน้ำนะคะ คืออันนี้กลัวหกมากเลยนะ นี่นะฮะ ก็จะแยกชั้นกันนะ ซึ่งมันก็จะเล็กกว่าชั้นอื่นเล็กน้อย เพราะทำหกเยอะนะฮะ กลัวว่ามันจะไปผสมกับน้ำนะฮะ เละมาก คือการทดลองนี้ครับ จะมีผลสรุปว่าน้ำผึ้งจะมีความหนาแน่นมากที่สุดและมีความหนืดนะฮะ จึงจมตัวลงไปอยู่ข้างล่างสุดนะฮะ และจากนั้นน้ำก็ลอยตัวอยู่บนน้ำผึ้งนะฮะ ซึ่งก็จะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำผึ้งนะฮะ และน้ำมันก็จะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเช่นกัน แล้วก็แอลกอฮอล์ก็จะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมันเหมือนกันนะฮะ ดูได้เลยนะ แต่ปัญหาคือผมกลัวว่าแอลกอฮอล์จะลงไปผสมกับน้ำนะฮะ เพราะว่ามันละลายน้ำได้ ผมก็เลยเทชั้นน้ำมันให้มันหนาๆหน่อยนึงนะฮะ ก็เพื่อนๆต้องลองไปทดลองทำกันดูนะฮะ เพราะว่ามันใช้เป็นของตกแต่งบ้านได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ให้ความรู้วิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะ แล้วก็สวยมากเลย แล้วก็เวลาเทแอลกอฮอล์ก็ให้เพื่อนๆระวังหน่อยนะครับ อย่าเทแรงนะฮะ งั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ